ตาชั่งจ้า เปิดกล่องไปพร้อมกันเลย เนื่องจากว่าตอนนี้ที่ร้านใช้ปริมาณวัตถุดิบในการปรุงอาหารเยอะมาก และเครื่องชั่งดิจิตอลที่ใช้อยู่ก็รองรับแค่ สิบ กิโลกรัม หากได้เครื่องชั่งใหม่ ในงบประมาณที่จำกัด แบบไม่แพงมาก ก็เลยได้ตาชั่งตัวนี้มาจ้า ตาชั่งสิงห์คู่สมอ มีใบรับรองจากสำนักงานชั่งตวงวัดเรียบร้อยแล้ว มั่นใจได้สำหรับใช้ในการค้าขายว่าได้มาตรฐานแน่นอน รุ่นนี้มันจะมีตัวถาดกลมแล้วก็ถาดแบนให้เลือกนะ ส่วนตัวเราก็ชอบแบบแบนเนาะ ทางร้านแพ็คสินค้าดีมาก แต่ตอนที่เราก่อนกดสั่งซื้อสินค้านะเราได้ระบุไปแล้วว่าให้แพ็คมาอย่างแน่นหนา เพราะว่า กลัวแตกจ้า อันนี้ถึงมือมาสภาพแบบสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย สีสวยวัสดุดี ทางร้านมีตัวล็อกสปริงตรงนี้ให้ด้วยนะ เพื่อ save ความปลอดภัยของสินค้าน่ะ ก่อนใช้เราก็สามารถดึงออกมาก่อนได้ แบบนี้จ้า มีสองด้านเลยค่ะ เครื่องชั่งสปริงมีความเที่ยงตรงสูง สามารถใช้ในการชั่งซื้อขายได้ เขาได้รับการตรวจสอบจากกระทรวงพาณิชย์เรียบร้อย แผ่นแสดงผลของตาชั่งมีทั้งสองด้านเลย แล้วก็มีกุญแจสำหรับตั้งศูนย์ก่อนที่เราจะใช้น่ะ อยากบอกว่าได้มานี่ประทับใจมาก และดูแข็งแรงทนทานและมีน้ำหนักมากด้วย คาดว่าจะใช้งานไปยาวๆเลยจ้า สำหรับเครื่องชั่งตัวนี้ ถ้าหากเพื่อนๆสนใจเดี๋ยวจะแปะพิกัดไว้ให้นะ ไปแล้ว บาย